สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องฌานแบบที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆ กันนะครับ จริงๆ แล้วฌานมีอยู่สองแบบครับ แบบแรกคือฌานนั่งเฉยๆ คือเรานั่งสมาธิ ฝึกใจให้นิ่ง สงบ แล้วก็อยู่กับความสงบนั้นไป อันนี้เป็นการฝึกให้จิตตั้งมั่น เป็นรากฐานของสมาธิครับ แต่แบบที่สองน่าสนใจกว่า เรียกว่าฌานที่เอาไว้ใช้งาน คือไม่ใช่นั่งนิ่งๆ อย่างเดียว แต่เป็นฌานที่ทำให้จิตเคลื่อนไปได้ เช่น ไปเห็นสิ่งต่างๆ ในภพอื่นๆ หรือรู้เรื่องที่ปกติเราไม่รู้ได้ ตอนที่เราเพิ่งฝึกใหม่ๆ ถ้าเห็นภาพขึ้นมา อันนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ แต่ถ้าภาพนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ จนจิตนิ่งแน่วแน่ อันนี้แหละคือเข้าสู่ฌานจริงๆ และถ้าจิตเคลื่อนไปได้ถึงพระจุฬามณีบนสวรรค์ นั่นหมายความว่าตอนนั้นเราอยู่ในฌานสี่ที่ใช้งานได้จริงเลยครับ ทีนี้ความต่างมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นแค่ฌานสี่เฉยๆ จิตจะสงบจริง แต่จะไม่รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นฌานสี่ที่ประกอบด้วยอภิญญา เราสามารถรู้อะไรได้มากกว่านั้น เช่น อยากรู้ว่าคนข้างหลังคิดอะไรอยู่ ก็อาจรู้ได้ หรืออยากรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ก็สามารถรู้ได้ด้วย สรุปง่ายๆ คือ ฌานแบบแรกเป็นการฝึกให้นิ่ง แต่ฌานแบบที่สองเป็นพลังที่จิตเอาไปใช้งานได้จริงๆ และนี่แหละคือกำลังของฌานสี่ที่พระท่านสอนไว้